ไม่ได้เหรอ
เออบอกให้ถูผ้า ไม่ติด
ติดโอ้ ไม่ติด
ไม่เธอต้องเอาถุงพลาสติกออก
เขาบอกเอาออกนะครับ
บอกให้เอาถุงพลาสติกออก อ่ะ
ไปถามคนอื่นได้
ไหนได้แล้วครับครูอ่ะมา ว้าวเอาใหม่เอาใหม่ไม่ทันไม่ทันเลยไม่ทันเลย
ถอยตามผมยาวอ่ะ ถอยตามผมยาวอ่ะ
โหสุดยอดมากอีกรอบสิอีกรอบสิ
มันติดแล้วมันไม่ออกเลย
สุดเลยแล้วเธอไม่ พับจรวด อ๋อ
นี่ติดติด
ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ
เอามาช่วยช่วย เนี่ยดูดูดู
อ่ะมา
ว่าเช็คดีนะเช็คดี
เดี๋ยวก็เนื้อก็น่าลองเอาใส่ผ้าถูผ้าถูผ้าเออเออถูผ้า ผ้า เออ อ่ะไม่เป็นไรค่ะถูใหม่ อ่ะกลุ่มนี้ลองสิ อ่ะกลุ่มนี้ลองค่ะลองลอง
ติดแล้ว
อ่ะลองสิลองลองลอง
มาครับ
ครับ เรียนดิ อ่ะได้ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โหใหญ่จัง
กระจายกระจายหน่อยก็ได้กระจายหน่อย มันชิ้นใหญ่ไปปะเนี่ยต้องชิ้นเล็ก
อ้าวไม่ขึ้นอ่ะเนี่ย
ๆไม่ต้องไปสัมผัสใกล้
หนูทำได้แล้ว
ไม่ใช่
หนูนะ
เออ
มันไม่ขึ้นอ่ะ
บอกให้ถูกับผ้า
โอ้โหหนูหนึ่งสั้น
อ่ะทดลองซิได้ไหม
อ้าวพูดทำไมมันไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่เอาไป ติดยังไง อ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้ สุพรรณทำไมกินอร่อยจังอะลูกฮะ เอาแล้วเอาแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว อ่ะทดลองใหม่ทดลองใหม่ค่ะ
ทำมันทำของหนูค่ะ
เฮ้ย อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ เฮ้ย อ่ะ กลุ่มไหนอยากรู้ไปดูสิทธินนท์ อ่ะ สิทธินนท์มาทำให้เพื่อนดูหน่อยลูก อ่ะ ใช่
ทำไมไม่ขึ้นนะคะ นี่ไง ขึ้นแล้ว
นักเรียนไม่ใช่เอาไม้บรรทัดไปใกล้กระดาษอย่างนั้น เอาแบบไม่ต้องใกล้มากอ่ะ เออ ถ้ามันมีแรงปุ๊บกระดาษมันจะติดขึ้นมาเลย เข้าใจไหมคะ เออ
ไม่มีแรงเลยอะ
มันทำลายฟิสิกส์โลก การวิธีการทรมานคน
ผู้หญิงบอกไม่ต้องเอาไปถูผม เดี๋ยวผมเสีย ถูผ้า ถูผ้า
ถูเลย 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 จะได้หัวโล้น
ๆ อ่ะ อีกรอบดิ สิทธินนท์อีกรอบดิ ครูจะปิดคลิปละ
เออ ไม่ติด
เดี๋ยวขาเจ็บขา